ครับก็สวัสดีนะครับ นี่ก็เดี๋ยวพามาชมไม้ที่ได้ทำไว้แล้วก็มีการดัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนกระถางไว้นะครับชุดนี้จะเป็นสนดำทั้งหมดนะครับ หรือโครมัตสึทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ ผลิตในประเทศไทยนะครับ เกิดในประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นไม้ที่พวกผมได้ทำการเพาะปี 2561-62 นะครับ ที่เหลือจากลูกค้าซื้อไป นะครับ เราก็มาเริ่มที่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นสนดำตรงต้นนะครับ แต่เขาจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะการแตกตาแล้วก็แตกกิ่งของเขาจะเยอะกว่าหลายๆต้นนะครับ แล้วก็เรื่องการดัดนะครับ คือดัดเราก็จะดัดเฉพาะส่วนบนนะครับ ส่วนบนแล้วก็ด้านล่างแค่นี้แต่ลำต้นที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดัดได้นะครับ เนื่องจากเขามีความแข็งแล้วนะฮะคือถ้าเกิดว่าถ้าจะดัดให้ลง ต้องฉีกกิ่ง ถ้าไม่ฉีกกิ่งจะดัดไม่ได้ นะครับนี่ครับ อันนี้ต้นนี้มีความพิเศษนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไล่ดูทีละต้นว่าคุณสมบัติของเขา เป็นแบบไหน แล้วก็ทิศทางของเขาจะออกมาแบบไหน อันนี้จะเป็นไม้ทรงต้นนะครับ เป็นไม้ทรงต้นที่มีลักษณะที่แตกสาขาเยอะนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้พุ่มแน่นๆต้นนี้ครับ ต่อมานะครับ ต่อมาต้นนี้ก็ จะเป็น กระถางใบนี้เป็นกระถางญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนผมส่งมาให้ก็แถมมากับต้นไม้ก็ดีเหมือนกันนะอันนี้จะเป็นการดัดนะครับ ดัดม้วนขวานะฮะแล้วก็เอียงไปด้านข้าง ก็ทำให้ต้นนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาจะไปด้านข้าง แล้วก็ฝั่งนี้จะกล้องเข้ามาใกล้ นะฮะแล้วฝั่งนี้นะครับเขาจะมีการม้วนแบบบิดมากนะครับ บิดเหมือนงูเลยครับเนี่ยครับ คือการพับกิ่งที่แบบ ทำได้ยากนะครับนี่ครับคือต้นนี้ ประมาณต้นที่3นะครับ ต้นที่3ก็จะเป็นไม้ ที่ไม่เป็นทรงต้น อันนี้ก็เป็นไม้ที่ดัดนะครับ ดัดหนักพอสมควรครับ เนื่องจากว่าไม้มันสูงแล้วก็ย่อส่วนลงมาให้มันเตี้ยลงนะครับ นี่คือดัดนะครับ อันนี้จะเป็นม้วนซ้ายนะครับ คืออย่างเทียนยอดเทียนพวกนี้ผมตัดไว้ทุกต้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลในการตัดเทียน เราก็ต้องรีบตัด นะฮะ แล้วส่วนต้นนี้จะเป็น ไม้ทรงคอมแพคย่อส่วนลงมานะครับ คือกิ่งไม่ว่าจะสาขาอะไรต่างๆ คือเขายืดหมด แต่เราทำการม้วนแล้วก็ดัดพับเข้าไป ให้เขาอยู่ในสภาวะที่เตี้ยที่สุด นะฮะต้นนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็ ยอดอ่อนยอดเทียนพวกนี้คือเราตัดไว้เดี๋ยวก็คัดไว้เรียบร้อยแล้วมาหมดนะครับ ก็ในส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไม้ทรงคอมแพคนะครับ เพราะว่าปุ๋ยที่ให้ตัวนี้ก็จะเป็นมารุตะนะฮะตัวนี้ก็จะ เป็นไซส์เล็กเข้ามาหน่อยนะครับนี่ครับดู เท่าฝ่ามือผม อันนี้จะเป็นกิ่งตกกระถางฝั่งขวานะครับ ขออภัยครับอันนี้เป็นซ้ายนะครับเพราะว่ามันลงฝั่งซ้ายเราอยากได้ตรงตกกระถางเราตัดกิ่งนี้ทิ้งก็ได้แล้วก็ปล่อยตรงนี้ลงมาแล้วก็จะไหลลงมาฝั่งนี้ นะฮะอันนี้ก็ทำตกกระถางได้เช่นกัน นะฮะ ต่อมาเข้ามาดูอีกต้นนะครับต้นนี้ก็อยู่ในกระถางญี่ปุ่นนะฮะต้นนี้ มีความแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะการม้วนเข้าไปในตัวแล้วก็ถูกพับออกมาข้างนอก นะฮะอันนี้รอยลวด พอดีเราถอดลวดออกมันก็เลยทำให้เห็นรอยลวดแล้วหลังจากนั้นอ่ะสักพักน่าจะสักประมาณสักปีเศษก็ทำให้ไอ้แผลตรงนี้มันกลืนแล้วก็ทำให้เปลือกเขาดันขึ้นมานะฮะ คือดูลักษณะอย่างนี้ที่เขาใบเขายังมาไม่เต็มอ่ะมันอาจจะไม่มีความสวยนะฮะแต่คือถ้ามองแบบนี้เราเห็นโครงสร้างของไม้ทั้งหมดนะฮะอันนี้ตัดเทียนไว้นะครับยอดอ่อนมาหมดแล้ว ต่อมาก็จะเป็นพวกไซส์เล็กนะฮะอันนี้ก็คือย่อส่วนแบบ จุดๆเหมือนกันนะครับที่พับหนักมากพับจนฉีก นะฮะ พับจนฉีกเลยฮะ ต้นนี้ก็เดี๋ยวเราเก็บงานด้านหลังครับเพราะว่าด้านหลังตรงนี้มันยังสูงอยู่เดี๋ยวเราเก็บงานตัวนี้ออก อาจจะไม่ออกก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นการเข้าลวดพับลงมานะครับนี่ครับ เข้าลวดพับลงมาเพราะว่า กิ่งข้างหลังมันสูงกว่ากิ่งข้างหน้า นะครับมันก็ดูไม่สวยฮะมันไม่มีมิติ นะฮะ ก็ตรงนี้ก็ดูกำลังพิจารณาดูก่อนว่าจะเอาไว้หรือจะเอาออกครับเพราะว่ามันไม่เห็นโครงสร้างของไม้ถ้าเกิดว่าเราตัดกิ่งนี้ออกเราจะเห็นโครงสร้างของไม้ทั้งหมดเลยแต่เราให้พวกนี้มันขึ้นมาก่อน ครับเพราะว่าตัวนี้มันยังไม่แตกสาขาดีถ้าเกิดว่าเขาแตกสาขาดีหรือว่าแตกเทียนขึ้นมาหัวมันบานขึ้นมามันจะมองเห็นว่าเราจะเอาตัวไหนออกดี ก็ในส่วนที่เป็นต้น กิ่งไม่เยอะอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นไม้ที่แปลกอีกต้นหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งนี้เป็นด้านหน้าฝั่งนี้เป็นด้านหลังคือกิ่งหลังกับกิ่งที่อยู่ตรงหน้าฝั่งนี้มันจะเสมอกัน นะฮะคือตัวนี้ถอดลวดแล้วตัวนี้ ก็ระยะยาวครับตัวนี้เล่นได้ ก็ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้ก็เป็นการม้วน อันนี้ก็ม้วนขวานะครับแต่ว่าลงฝั่งซ้าย นะครับเป็นตกกระถางซ้ายลงฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ทำการตัดไว้ เรียบร้อยแล้วนะฮะต้นนี้ก็สวยนะครับอันนี้อยู่ในกระถางญี่ปุ่น นะ ต่อมาแล้วก็เป็นต้นนี้ นะฮะไล่ดูทีละต้นนะครับต้นนี้ก็กิ่งหลักมันถูกตัด เพราะว่ากิ่งตัวนี้มันจะเป็นกิ่งพุ่งเพื่อที่จะ ทำให้โคนของเขามันโตนะฮะหลังจากนั้นเราก็ตัดกิ่งนี้ทิ้งพอตัดกิ่งนี้ทิ้งเราก็เหลือไว้แค่2กิ่ง ก็เลยได้ลักษณะแบบนี้บางทีไม้น่ะการวางโครงสร้างของไม้น่ะมันจะได้ไม่เหมือนกันทุกต้นนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาวะของต้นไม้แล้วก็สภาพของต้นไม้ที่เราจะดัดบางต้นดัดได้บางต้นดัดไม่ได้อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันที่แรกผมกะว่าจะเอาแค่นี้แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งแต่ปรากฏว่าตรงนี้ผมยังมีความรู้สึกว่าผมเสียดายอยู่แล้วก็ฟอร์มที่อยู่ด้านล่างเนี่ย มันเสียฟอร์มไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะตัดแค่นี้ฟอร์มตัวนี้มันจะไม่ได้มันเห็นแค่โคนตรงหน้า มันก็จะทำให้ไม้มันดูขัดขัดตา หลังจากนั้นก็เลยใช้ลวดเบอร์ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะพับ เนี้ยลงมาให้ย่อส่วนลงมานะครับให้ย่อส่วนลงมาอีก นะก็เลยทำให้ไม้เรามันจะออกมาในรูปแบบนี้ แต่ถ้าความเป็นไปได้ฝั่งนี้มันควรที่จะเป็นฝั่งด้านหน้า แต่เราต้องเก็บฝั่งนี้ทิ้ง เก็บตัวนี้ทิ้ง คือทำไมผมยังไม่ตัด เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันจะอยู่ได้นานขนาดไหน เพราะว่าผมดัดมันแรงเกินไป ถ้าเกิดว่าเราตัดตัวนี้ทิ้ง แล้วตัวนี้ตายขึ้นมา มันตายทั้งต้น ถ้าเกิดว่าตัวนี้ตาย ตัวนี้ยังไม่ตายยังเหลือกลุ่มนี้อยู่นะครับ ก็เลยต้องการที่จะทำเพื่อ save ไว้นะฮะ ต่อมาจะเป็นธงต้นนะครับ ธงต้นต้นนี้ที่ถูกตอนออกไปนะครับ แล้วก็รอตัดนะครับทำไมผมยังไม่ตัดนะฮะเพราะว่าผมรอให้พวกนี้มันสมบูรณ์แข็งแรงให้มันฟูๆก่อนให้มันแข็งแรงแล้วมั่นใจก่อนว่าเราค่อยตัดมันจะได้ไม่ทิ้งกิ่ง ถ้าเกิดว่าเราตัดในช่วงที่ไม้ยังไม่แข็งแรงพอเนี่ยถ้าเราไปตัดตรงนี้มันมีโอกาสที่จะทิ้งกิ่งบริเวณนี้ อันนี้ก็คือจุดที่เราต้องควรที่จะระมัดระวัง นะครับต้นนี้ครับ <coughs> ต้นนี้จะไม้เราปล่อยให้ยืดนะฮะการที่เรียกไม้ที่มีสาขายืด มันจะเก็บรายละเอียดค่อนข้างจะยากนะฮะนอกจากว่าเราอาจจะต้องใช้ลวดในการย่อส่วนแล้วก็บีบมันเข้าไปบีบเข้าไปหาลำต้นอย่างนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราคลายลวดเสร็จบางทีมันดีดกลับ นะครับแต่ครั้งแรกมันอาจจะไม่ยืดกลับแต่หลังๆนานๆไปเขาจะยืดกลับตามธรรมชาติของเขามันเป็นเรื่องของปกติของต้นไม้ที่จะต้องวิ่งหาแสงหรือว่ายืดออกจากตัวต้นตัวแม่นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคนคู่ ต้นนี้เป็นคนคู่นะครับ จะเป็นคนละต้นนะครับเพราะว่าไม้ทั้งหมดมันจะมีอยู่ประมาณ5ต้นแต่พอฟอร์มมันไม่ได้เราก็ตัดทิ้งไปก็เหลือแค่นี้ นะครับ แต่ต้นนี้ก็ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าต้นนี้เอาไว้ทำให้ตัวอย่างทำเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดู ครับคือมันจะเป็นไม้สองหน้า คือจริงๆถ้าให้สวยเลยก็ฝั่งนี้คนที่จะเป็นด้านหน้าเขา นะฮะ ก็เดี๋ยวลุกมาดูต้นใหญ่กัน ส่วน ต้นนี้จะเป็นไม้ ที่มาจากทางญี่ปุ่น นะครับตัวนี้ก็ใหญ่แล้วก็ฟูมากนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบไม้ใหญ่ก็ต้องแบบนี้ครับอลังการเพราะว่าเป็นไม้ประธานได้ ดูแลง่ายนะครับสนดำไม่มีแมลงนะครับไม่มีแมลงไม่มีเพลี้ยตัวไหนมากินมันได้เพราะว่าสนดำมันมียางมันจะไม่เหมือนพวกจิมปากุจิมปากุอ่ะต้องคอยไล่แมลงต้องคอยให้ยาแต่คุโรมัตสึไม่ต้องนะครับคุโรมัตสึแค่เราดูแลในส่วนที่ใบมันแก่เราเคลียร์ใบแก่ออก ทำเต็มที่นะปีละ2 ครั้ง คุโรมัตสึทำง่ายนะแต่ข้อเสียของเขาคือเขาต้องหมุนหาแสงอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้ง นะคือไม่สามารถที่จะตั้งไว้ จุดนั้นถาวรเลยนะครับเราควรที่จะหมุนหาแสงนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ฝากติดตามกันด้วยเราก็จะทำคลิปออกมาให้ชมกันเรื่อยๆว่าเรา จะให้ความรู้แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ